สวัสดีครับพี่น้องที่อยู่ในช่อง YouTube ของโหน่งวิชิตชัย Channel ครับพี่น้องครับ ตอนนี้โหน่งอยู่หน้าร้านนะครับ เราเปลี่ยนหลอดไฟด้านหน้านะครับ เปลี่ยนหลอดไฟ แล้วก็เพิ่มไฟของรถแห่นะครับผม อันนี้อยู่หน้าร้านนะครับ ครับ เพิ่มไฟบีมนะครับ ไฟสโตรบ แล้วก็เพิ่มจอ LED ครับ ออต้อมกำลังติดตั้ง ตาแตกครับ ระบบไฟตาแตก มื้ออื่นเราเดินทางครับ เดินทางกลับไปที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ วันที่ 24 เราทำการแสดงกันอยู่ที่งานมหกรรมรถแห่ที่ตำบลนาคา อำเภอเมือง จังหวัดอุดรนะครับผม เจอกันเด้อพี่น้องเด้อ จอ LED ตัวใหม่นะครับ จะไปเล่นไสก็สิ ถ้าเปิดเวทีก็สิใส่บ้าน ใส่ชื่อเจ้าภาพลงไปได้นะครับ ควบคุมระบบผ่านทางโทรศัพท์มือถือครับผม งานมหกรรมรถแห่จังหวัดอุดรนะ ส่งลงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เฮ็ดคักพี่น้อง แต่ไฟนี่ แต่ไฟกับจอ LED นี่ พี่น้องบ่ต้องสืบเลยครับว่าราคาเท่าใด เพื่อความอลังการนะครับ ท่านเจ้าภาพที่จ้างรถแห่เราไปแล้ว บ่แม่นแค่ได้รถแห่นะครับ ปานเวทีหมอลำนะครับ ปานเวทีหมอลำซิ่ง ปานคอนเสิร์ตน้อยนะครับ สวัสดีครับ
เอานาย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อันน้องชายแม่
อ๋อ ครับ
อันเจ้าของร้านคุณโหน่ง วิชิตชัยรถแห่
ครับ
กำลังเจ้าของร้านคือเจ้าของร้าน
กำลังแต่งไฟติดจอ LED รถใหม่ครับ
เอาทัวร์จะลงมามื้อฮือบ่แม่นติ ของปฐมอะ
เล่น ผมบ่รู้ครับ
พวกเราบ่ได้ไปบ่ 26
บ่ครับ ผมมันไปงานรถแห่ครับ
บ่ โอเค
ครับผมครับ ขอบคุณครับ
นายมาเที่ยวนายไม่เคยมา
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ลูกค้ายังคิดว่าผมลำอยู่ปฐมอยู่เด้พี่น้อง <laughs> ว่ามื้ออื่นมื้อฮือปฐมลงมาเล่นอยู่พัทยา อลังการงานสร้างวัด สุดบ่ เนี่ย โพดโพอีหลี คือคักแท้วะไฟแหม เฮ็ดคักแท้วะ ไฟบีมเขาก็ปิดหว่างใดนี่เด้ครับนี่ อลังการ
น้ำหยุดสวรรค์จะเท้าแดง นอนกอดอ่ะ
คักบ่บาดนี้
แสบ ขอตามเสียง
โอ้โห 24 มิถุนาครับพี่น้องนะ ป้ายแล่นอยู่นั่นครับ งานมหกรรมรถแห่ จังหวัดอุดรธานี เป็นหยังสิปิดบ่ได้ เอาไฟลงมาไว้ไหมพ่อ เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้องครับ บัดนี้พ่อก็สิปิด พ่อเอาวางไว้ข้างในก่อน พ่อมาปิดข้างลงก่อนนี่ นี่ครับ ติดตั้งระบบไฟโดยต้อมซาวด์ไลท์นะครับ อันนี้จออิหยัง แผ่นจอลองเอามาเปลี่ยนเบิ่งแม่นบ่
ครับผม
ก็เลยได้สลับเอา
สลับเอาครับ เพราะว่า
มันคนละโปรแกรม
ปัญหาอยู่แล้ว ที่เขาบอกไว้ว่าเป็นของดีนะครับ
เออ นี่คุณพ่อก็ได้เก็บของเรียบร้อยเบิดทุกสิ่งอย่างแล้ว เฮ็ดตั้งแต่จักโมงพ่อ
โอ้ แต่มื้อเช้านี่
ตั้งแต่จักโมง
3 โมงเช้า
แหม มื้ออื่นล้อบ่เหลี่ยมนี่ รถบ่แล่นแม่นบ่
โอ้ มื้อเช้ามันน้ำบ่มีเด้ล่ะ
เจ้
เออ นี่มันก็เหลี่ยมแล้ว มันล้างยามใดฝนตกยามนั้น
<laughs> เอาไว้นี่รถไฟ เอาไว้นี่เลย ไฟซุมนี่ บ่ เอาไว้ร้านนี่ล่ะ
บ่ต้องเอาไปหนักรถ เอา
<laughs>
เอาไว้พอแล้ว หาใส่กัน นี่ทั้งบดผมกันนะ ทั้งบดดีเจผมอะ
เอาไว้ใต้อัน ใต้เลเซอร์ เรียบร้อย อลังการงานสร้าง
อ๋อ นี่นะ น้ำฝนตกครับ
ครับขนาด เพื่อมหกรรมโดยตรงเลยครับพี่น้อง ติดไฟ เพราะว่า เอ้า ส่วนมากเจ้าภาพเดี๋ยวนี้ให้ไปจอดเล่นเบิดนะครับ แห่เสร็จแล้วมาจอดเล่นยามมื้อคืน พ่อกำลังจะปิด เอาคัดเอาลงมันก็ปิดเบิดแล้วพ่อบ่ต้องถอดปลั๊กว่าแต่เก็บสายมันดี เอาคัดเอาลงรู้ต้อม ว่าแต่เอาคัดเอาลงมันก็ดับเบิดแล้ว บัดยามเล่นแท้ๆมันสินำหาปลั๊กเสียบ บ่พอได้เสียบคาไว้เลยแล้วก็เอาคัดเอาลงเอา เรียบร้อยครับพี่น้อง ปิดทางลงแล้วครับ ปิดได้แล้วเนาะ ปั๊บพุ่นแล้ว ง่อยมาตรฐานบ่ล่ะ บ่ต่ำ คันมันไกลร่องนั่นน่ะต่ำ แต่คันบ่ไกลบ่ต่ำ บ่แม่นปีหน้า ออกตุลาบ่แม่นต้องไปนำรถแห่คือเก่าบ่ สุริยาเบิ่งร้านบ่ โอ้ ยามว่างจั่งขับรถมานำเฮาบัดนี้ ต่ำบ่ บ่ต่ำพอดี
รอดครับรอดรอด ปักตลอดพอดีปั๊บ
มาตรฐาน ปิดวงเรียบร้อย มาตรฐานครับพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยครับ โอเคครับพี่น้องครับ นี่ครับ เอาอันนี้พับลงแล้วใส่สลักแล้วก็เก็บเรียบร้อย เป็นว่าเสร็จสมบูรณ์ นะ กำลังดึงเขาครับ โอเคครับพี่น้องครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ฝากเข้าไปดูนะครับ งานเพลงที่ผมได้คัฟเวอร์ของหัวหน้าโจ ยมนินทร์ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณและสวัสดีครับ